พี่ฟ้าเป็นคนใส่เสื้อยืดและเท่ขอบคุณนะคะ สินเชา ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เอาไปไกล มากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าอยู่บนรถเดี๋ยว TikTok มันจับ แล้วเดี๋ยวโดนแบนอีก Thank you for gift นะ สวัสดีค่ะ คิดถึงจุง เมื่อวานก็กำลังคิดว่าแบบมันเหลืออีกตอนนี้เหลืออีกแค่2จังหวัดที่พี่ฟ้าจะได้ไปนะคะ ก็จะหมดหน้าฤดูของการประกวด Miss Grand 2000 Miss Grand Thailand 2023 แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเหลือแค่ประจวบแล้วก็ปทุมธานีนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบ ถามเราไปลุกอะไรดีนะอะไรเงี้ยที่ยังไม่เคยทำน่าจะติดคิว
ไม่ไปอ่างทองหรอ สาวอ่างทอง มามองท้อง
มองมานานไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจับตัวจับไว้อยู่ในรถ
ตา เห็นชาวนา
โอเค ยาวไป
ชาวสวนชาวไร่ป่าคลอง
เพชรบูรณ์ ที่เหลือพี่ฟ้าจะไม่ได้ไปนะคะ ก็จะเหลือแค่ประจวบแล้ว น้อง MGT หรือ MGI ไปแทนนะคะ
พี่ฟ้า มันมีอาหารอย่างหนึ่งชื่อว่านัตโตะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาแล้วเรามาทำ challenge กินกันไหม
อย่าบอกนะว่าถั่วเน่าอ่ะ
Yes sir
เอาก่อนเลยแก วันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญนะคะพี่ฟ้า ได้บริจาคโลงเย็นนะคะ ให้กับวัด2วัดนั่นเองนะคะ ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ที่บางนาที่หนึ่ง รู้สึกเป็นที่การที่หนึ่งแล้วก็ที่บางนาที่หนึ่งเป็นโรงเย็นไว้สำหรับ ใส่ศพ แต่เวลาที่ทุกคนเห็นตามงานศพอะที่วัดนะเขาจะมีโรงเย็นที่ต้องใส่ไว้ก่อนอะไรเงี้ยโรงเย็นมีความจำเป็นอย่างหนึ่งที่พี่ฟ้าตั้งใจจะทำมัน เพราะว่า อย่างบางศพเนี่ยที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาไม่สามารถฉีดฟอร์มาลีนได้ แบบมันฉีดไม่ได้เพราะอย่างแขนขาดขาขาดหรืออะไรก็ตามที่แบบมันฉีดไม่ได้เนี่ยโรงเย็นมันจำเป็นมากๆที่จะ เก็บกักเก็บศพไว้ได้ให้มันแบบไม่เน่านั่นเองนะ ก็ซื้อไปทั้งหมด2โลงด้วยกัน วันนี้ก็ได้เอาไปถวายแล้วนะคะ เนื่องจากจริงๆก็ตั้งใจทำบุญมันเป็นบุญใหญ่มากเลยนะ ที่ทำไปเนี่ยทำไปในวันเกิดของตัวเอง ก็ตั้งใจอุทิศให้กับแบบเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็คุณพ่อรวมถึงแบบ ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยหลายๆคน ที่เทวดาปกปักคุ้มครองรวมถึงแบบว่าให้กับบริวารทั้งหลายแหล่ เราก็คิดอยู่มี2อย่างที่อยากจะทำนะ เกี่ยวกับวันเกิดตอนแรกกับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยาก สัตว์อะ กับหมูอะไรอย่างเงี้ย สัตว์ใหญ่ รู้แหละว่ามันหลีกเลี่ยงในการที่จะทานในการที่จะกินไม่ได้ในแต่ละวัน แต่ว่าแบบโอ้โหพอเวลาเลื่อนไปเห็นคลิปที่เขาแบบว่า ฆ่าวัวฆ่าควายนี่คือแบบ ก็เอาไว้โอกาสหน้านะที่จะได้ทำ
เร่งเครื่องหาภาษาอะไรวะ
โอเค
คันนั้น
เขารีบ ซึ่งก็เพิ่งจะได้นำไปถวายกันวันนี้แหละนะพี่ซันกับแอดมินบ้านหลักก็เอาไปถวายแทนเพราะพี่ฟ้าเองก็ยังติดงานตอนเย็นก็คือตอนนี้แหละ ยังไปไม่ได้นะคะ ก็เลยส่งตัวแทนไปฝากขอบคุณแอดมินด้วยขอบคุณพี่ซันด้วยนะคะที่ไป มอบส่งโรงเย็นให้ ที่วัด ซีรีส์ใกล้จะออนแล้วนะคะในวันที่ 28 นี้อีกนับถอยหลังอีกแค่2วันเท่านั้น 2วันเท่านั้นนะคะก็จะได้ดูแล้ว เฮ้ยทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจนะคะก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามชมทางช่อง Grand TV Channel นะคะในช่อง YouTube นั่นเอง 1 ทุ่มนะคะ EP แรกเราจะดูฟรีกันอย่าลืม recap แล้วก็รีวิวกันเยอะๆว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมชอบไหมอยากให้ปรับอยากให้อะไรก็บอกได้เลยนะคะ รอดูนะแล้วก็วันที่3ใครอยากจะไปดูในโรงภาพยนตร์ก็มาดูได้นะคะ EP 2ใช่ปะ วันที่3คือ EP 2ที่สยามพารากอนใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ นะคะเบลอไปหมดละพรีเซนเตอร์หลายตัว ก็ยังไม่อนุญาต ขอบคุณสำหรับรถไฟนะคะ ขอบคุณครับ อย่าลืมสาธุกันเยอะๆนะอนุโมทนาสาธุกันเยอะๆเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ จะได้แบ่งๆบุญกันไปนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นมาพี่ฟ้ากว่าจะตื่นก็ประมาณแบบเอาตื่นจริงๆเลยอะก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสามได้อะตื่นมาก็ กินชา อ่านหนังสือสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมาอาบน้ำ กินข้าวแล้วก็เนี่ยออกมา ทำงาน ยังไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ทำอะไรเลย มีแค่นี้ Hi everyone. How are you today? And now we go to the เราจะบอกว่าเราไปทำงานเราจะบอกว่าอะไร
We're going to work.
We going to work about series Show Me Love at the office. อู้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ โอ้พี่จอยขอบคุณค่ะ อันนี้มันน่ารักมากเลย <laughs> ของขวัญแต่ละอันมันน่ารักมากเลย Come to USA, yes, of course. เดือนอะไรนะพฤษภาภาษาอังกฤษอะไรแล้วเนาะ
กรกฎาคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา January, February, March, April, May.
May.
Yes.
May 18
Of May.
of May. See you guys. ขอบคุณนะคะ รักค่ะ บอกรักหน่อยรักนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็กำลังจะเข้าไปคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์เหมือนกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็หลายๆคนก็มีอยากจะนำเสนอความคิดในเรื่องของการโปรโมทแล้วก็การทำภาพกราฟิกต่างๆตัวพี่ฟ้าเองก็ว่าจะนำเสนออยู่เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปคุยกับทีมในวันนี้แหละนะคะ
พี่ฟ้า
ฮะ
มันปัดไม่ออกด้วยพี่ฟ้าลองปัดดิ
ใช่อันนี้ไงที่มาใหม่อะที่บอกไง
เชี่ย
ไม่ได้แต่งหน้าได้ไหม
จึงมาก save เลยค่ะ
แป๊บนึงนะ ยังไม่ อยากกินกาแฟอยากกินน้ำอะไรสักอย่าง
อยากกินส้มตำ
อืม โหมืดละ ชาลอตไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศ ตอนนี้อยู่แต่กับหนูดี ข้างๆคือหนูดีจ้ะ
ชื่อชายหยอกพระ
เลยค่ะ
ชื่อว้าวุ่น ชื่อวุ่นวาย สวัสดีค่ะทุกคนติดตามซีรีส์ด้วยนะคะ จะมาแล้ววันที่ 28 ตอนแรก
โอเค
ตื่นเต้น ไปซื้อ
ทางเข้าออฟฟิศมันน่าจะมีอะไรกินอยู่
หิวอ่ะ
ตี 3กว่าเราจะได้นอนอาบน้ำสระผม
อืม ตีห้า
ตี 5สุดๆไปเลย เหมือนนอนแบบตอนนี้ปรับเปลี่ยนเวลาการนอนเป็นนอนเช้ามืดแทน
สูงเป็ดพะโล้อุ้ย
อร่อยอะ เป็ดอร่อย เนี่ยทางเข้ามีร้านน้ำปะ พี่เซนถอยหลังได้ปะ ร้านนั้นก็ได้จ้ะหรือเซเว่นดีหนูเอาเซเว่น
เอาเซเว่นไหม
เซเว่นก็ได้จ้ะ ง่ายๆ แค่ถอยออกมา เค้กว่าออกจากหัวไม่ได้ละ ถอยออกมาเถอะ จะ8 ปีหรือ9 ปีละ มีเงินสดอยู่กี่บาทเนี่ยหนูนับก่อนนะ มีเงินสดอยู่โอเคหนูมีอยู่500เก็บไว้กินหนม แม่ให้กินหนม500พี่เซนเราไปก่อนปะ โอเคไม่ให้ไป
คนไทยหรือเปล่า
<laughs> ใจเย็นเนาะ ใจเย็นๆแล้วค่ะเปิดมาผมเป็นคนญี่ปุ่น โอเค
ผมมันคนเยี่ยนะ
ว้าวสเพสตานะ
ของเรามันเป็นเรื่องลูก อยากกินมะม่วงแป้วไง
บอกเขาอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะ เอาแดงมะนาวโซดาหวานนะ
แม่มะนาวโซดาไม่มีครับ
บ้านหนูมาชงเอาคาเฟ่ลูกค้าหน่อยแล้ว ไม่เป็นไรงั้นพี่ขอน้ำแข็งแล้วกันอันนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคน้ำแข็งแก้วหนึ่งจ้ะ
เอาอีกแก้ว
อ่า ไม่ใส่ผงชูรส
กินเจียวกุ้งดีกว่า เจียว
มันไม่มีนะเจียวจุ้งอ่ะ ทุกวันนี้บางทีก็เบื่อนะพูดตรงมันไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
กินละ
พูดตรงๆจากใจ
กูไม่ออก ผมออกแล้วจะอะไรเนี่ย
กูไม่ออก ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก ชาหมัก กินไงอะ
กินแอปเปิ้ลดีกว่า
เอาบอกเขาเวฟก่อนดีกว่า น้องจ๋าอันนี้เวฟค่ะ มีอยู่500นะ เฮ้ย เราอยากกินนะแต่ว่าเราจะแสบตูดไหม มาเผ็ด เอาไงดี กินไม่กินกินไม่กินกิน กิน จบ กินมาม่าเผ็ดดีกว่าจบ เอาให้แสบท้อง ไอ้เรากลัวแสบท้องปะ
ใส่กับไข่ลวกอร่อย
แสบท้องไหมแต่ว่า
กินยาได้
โอเคจบ ไม่มีใครห้ามใคร แล้วไหนคือหม้อนี่วะที่กดน้ำร้อนอะอยู่ตรงไหนเห็นปะ โอเคเป็นงูที่ฉกกูละ โทษจ้ะ แค่ถอยออกมา โทษนะครับ มีแฟนหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็โสดต่อไปดี เป็นไรอะ อะไรเอ่ย นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก จริงๆกินได้ไม่เยอะ คำสองคำ เอาวางไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดินมาเอา
ชาบู
กินอะไรอ่ะ
มันกินอะไรมันเบาๆอ่ะพี่ฟ้าแบบชาบู
คนอื่นๆก็จะมาอะไรเบาๆอ่ะ
ชาบู
มีสำลีนะ มี500นะ
เอ๊ะ
อยากกินออเดิร์ฟอะ มีปะ ออเดิร์ฟไม่มี เช่นเคยโอเค ทำไมไม่มี Wait a minute นะ เหมือนกับแบบกำลังคอหาแฟนอะแบบว่า แฟนอยู่บนคอนโดอะไรเงี้ยแล้วก็โทรหาแฟนว่าแบบที่รักเอาอะไรไหมอยู่เซเว่น เอาอะไรไหมคะ
สรุปลืม
สุดท้ายกูวนมาเจอมึงอีกแล้ว
สรุปลืมมาม่า
ลืมมาม่าละ คนที่ไหนนี่ บางทีก็คิดไม่ออกจริงๆนะแกว่าฉันจะกินอะไร ฉันนึกไม่ออกจริง โดนัทยังไม่รู้ โอเค กินแม่งละ อ๋อมีกล้วยอบ ใช่ กล้วยอบ ไม่อ้วน กินกล้วยอบดีกว่า
อยากกินมะม่วงเปรี้ยวรสเข็นนะฟ้า
พี่คิดไม่ออกว่าพี่จะกินอะไรพี่พูดตรงๆนะ 0% 0% กินอะไรดีวะ นี่ไงข้าวพีช สูตรน้ำตาลน้อยกว่าจริงหรือเปล่าอย่ามาโกหก ฉันไม่เชื่อหรอกนะ แค่ถอยออกมา เรามันก็แค่พี่สาว สุกยังวะ โอเคสุกละ แป๊บนึงนะทุกคน เยอะแยะไปหมด ต้องเทน้ำออก พี่อยู่นี่แป๊บนึงนะพี่กำลังปรุงอยู่ มันต้องเทน้ำออกหนู ฉันลืมว่ามันต้องเทน้ำ มันต้องแซ่บแน่เลย ฮะ คุยกับใครอะ โอเค ฮะ
นี่นะ
แล้วค่ะอันนี้นะ ไป มันต้องมีอะไรแก้เผ็ดปะอาทิเช่นผักกาดดอง ต้องผักกาดดองปะ เล่นละ มันจะเค็มนะเอาไง ไม่เอาก็ได้ปะ
จะได้อิ่มอิ่ม
<laughs> จบจบ
เต็มมือ
เอ้ยเขามีผักนี่ว่าเซเว่นอะใช่ปะ
เปล่า
เดี๋ยวนี้เขามีผัก
มีแต่ผัก
กินคู่กับผักจบจบ นี่ไง เจอแล้วแก ปะ ประโยชน์ กินอะไรที่มันมีประโยชน์ ครับ ด้วยจ้ะแล้วก็ที่เวฟด้วยฮะ พี่
150
หนังจะใส่ด้วย ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
น้ำแข็งสองแก้วยิงเลยจริงนะ อันนี้ด้วย ค่ะ เอออันนี้อันนึง
อันนี้ติ๊กยังคะ
แล้วค่ะ น้ำเนี่ย น้ำอะไร เอาทีละโตะ เอา แล้วผี ใส่ซอสเอาซอสไหมคะ
อยู่ดีถุงไหม
พี่อิงฟ้าเอาซอสไหมคะ
อ่าเอาครับ
มีซอสพริกกับซอสหวาน
เอาจ้ะ เฮ้ย ใจเย็นดิ มีว่า500เนี่ย
218 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะคะ
218ยอม member ปะคะ
ไม่มีครับ
เปิดที่
อันนี้พี่ฝากทิ้งหน่อย ค่ะ ป่ะ
จะซื้อให้ค่ะ
ไม่ลืม
พี่ฟ้าเหยียบ
อุ้ย เดี๋ยวกูด่าเลย กูนึกถึงอะไรกูนึกถึงนกเมื่อกี้
น้ำหอมซีซีใครเนี่ย
ฮะ
น้ำหอมซี
ยาดมพี่เอง
เคยใช้ปะ
เอาไว้ดมในรถ
กลิ่นอัมพัชราภากลิ่นชมพู่
เมื่อก่อนสะสมของเนี่ยตอนนี้สะสมยาดมเป็นคอลเลกชัน
สุขภาพ
สุดยอด กินเมนูแล้วกัน
ให้ฉันงามนะ
ทุกคนไม่ได้ลืมเขาถ่ายไปแล้วถ่ายตรงที่พี่ฟ้าคิดเงินเมื่อกี้นี้ ถ่ายตอนคิดเงินเมื่อกี้นี้ไปแล้ว
เขาถ่ายดีเนาะเขาดูถ่ายคล่องเลยอะแบบว่าเป็นกล้อง ไม่เล่นดีกว่านะ
โอเค
อยู่เงียบดีกว่า
คนละถ่ายละ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย